สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้อยู่กับช่องสาวสอนพาเลาะคือเก่าจ้ามื้อนี้พาพี่น้องเราอยู่ตลาดนัดเช้าอำเภอมัญจาคีรีนะจ้าจังหวัดขอนแก่นมื้อนี้ก็เป็นเสาร์วันที่11จ้าพี่น้องของเดือนมกราคมพ.ศ. 2567จ้าช่วงนี้เป็นเวลาประมาณ4โมงจ้าพี่น้องสาวสอนหัวตะมาฮอดเนาะแต่ว่ามื้อนี้หนาวหนาวลงมาอีกแล้วจ้าพี่น้องหนาวแห้งหนาวคักมาเบิ่งไอ้บรรยากาศรอบๆของไอ้คนอำเภอมัญจาคีรีเนาะจ้า หัวแต่มาหอดมาถึงจ้าพี่น้องจักสิไปส่วนใดดีแต่ว่าสาวสอนมาพอร้านแรกร้านอาหารทะเลจ้าพี่น้อง บ่พลาดเจ้านี่ <laughs> กินอยู่ตลอด <laughs> คนกินอยู่ตลอดจ้าพี่น้องขายดีอยู่ตลอดเลย
บาทแม่
กุ้งสดๆเนาะ กุ้งไอ้เจเพิ่นเอามาสดๆจ้าพี่น้องมื้อนี้กิโลละ220บาทเด้อจ้ากิโลละ220บาท คุณ ลูกค้ากำลังหุ่ม มาย่ำไรบ่พลาดจ้าพี่น้องร้านนี้เพิ่นขายอาหารทะเลเพิ่นสิขายอยู่นี่ประจำจ้าของสดๆเนาะ เพิ่นสิเอามาขายทุกวันที่11ของเดือนนะจ้าพี่น้อง ตลาดนี้เพิ่นจะเริ่มขายตั้งแต่1โมงขึ้นไปจ้าจนฮอดประมาณบ่ายโมง ตลาดนี้สาวสอนกับพาพี่น้องรออยู่กับทีมงานคุณภาพคือเก่าจ้าเป็นทีมงานของป๋าฉลองชัยกับเสี่ยมืดมิวสิกผู้ใจดีจ้าพี่น้อง บรรยากาศคือคืนคือคัก คนก็เริ่มลังออกมาจับจ่ายซื้อของแล้วพุ่น อู้มันนี่ได้ฮอดบักท่าน
มื้อนี้ได้บักทันมาได้จ้าเด้
มากท่านมากท่าน
อจ้า
บักท่านไหนขายจังไรเอ้ย
บักทันถุงละ20 บาท20 บาท
อันนี้ถุงละ20บาทจ้าพี่น้องถุงละ20บาทเนาะ
จ้าแซ่บแซ่บจ้า
เศร้าหนึ่งนั่นล่ะ
<laughs> บักทันสามรสจ้า
น่ะ เอาหน่วยน้อยๆมันหยังสนั่นบักท่านหยังนั่น
น้อยๆกับบักทันคือกันจ้า ทันสามรสนะ
หน่วย โอ้บักท่าน3 โลจ้าพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเป็นหน่วยน้อยเนาะเบื้องสาวสอนผ้ารอสิซิม
จ้า แซ่บได้ละแซ่บชิมมึงชิมมึงชิมได้จ้าชิมได้ ชิมได้จ้าชิมได้
สาวสอนผ้าเราสิซิมให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เดี๋ยวนะ
ได้จ้าชิมได้
อันนี้หน่วยไงจ้าพี่น้องบักท่านหน่วยไงเนาะสาวสอนผ้าเราสิซิมให้เบิ่งเด้อว่าเพิ่นเป็นรสชาติจังไดเนาะเพิ่นบอกว่ามี3รส แซ่บ3รสอีหลี <laughs>
20จ้า 20
มีฝาด <laughs> มีฝาดแล้วก็มีหวาน แล้วก็มีส้มแต่ว่าแซ่บจ้าพี่น้องตบไทยเลยแซ่บเนาะแต่ว่าหน่วยนี่ นี่เป็นพันน้อย พันน้อยนี่สาวสอนพาเราสิซิมให้เบิ่งเนาะ แต่ว่าพันน้อยนี่แซ่บจ้าพี่น้องแซ่บหวาน เอาพันน้อย เนี่ย อันนี้พันหน่อยแซ่บจ้าพี่น้อง อันนี้เพิ่นอยากเป็นสามรสอีหลีเด้แต่ว่าก็แซ่บคือกันกรอบแซ่บคือกันจ้าแม่ค้าก็ทั้งขายทั้งชิม <laughs> เอานั่นเอ้ย เอานั่นถุงหนึ่งนะ
จ้าจ้า
แซ่บอีหลีจ้าพี่น้องแต่ว่าหมากน้อยเพิ่นสิมีรสชาติที่หวานแล้วก็กรอบแซ่บ
จ้าแซ่บ
นี่เอารุ่นนี้เด้อเอ้ยนี่หมากกระทันเนาะ
จ้า
เดินหมากกระทัน
หมักทันจ้าเอารุ่นไหนลูก เอาน้อยๆน้อยๆจ้า
นี่เอาหน่วยนั่นเอาหน่วยหน่อยๆจ้าแซ่บ
เอาจ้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 า
เอา ซื้อหมากกระทันซอยไหมค่ะแล้วกันถุงหนึ่งนี่สาวสอนผ้ารอซื้อซอยเพิ่น
มันน่ารัก จ้าจ้า
ไอรสชาติไอของหมากกระทันน้อยนี่แซ่บกว่าจ้าพี่น้อง
เมียนจ้าเมียนขอบคุณมากนะคะ
จ้าขอบคุณหลายๆจ้าขายดีๆเด้อแม่ค่ะ
ขอบคุณค่ะที่รักจ้า จ้าจ้า
จ้า ไปจ้าพี่น้องเฮารอไปอีกบ้านี่ มาฮอดก็ได้ <laughs> มาฮอดก็ได้รอดเนี้ยกินได้หมากกระทันแล้ว มะขามหวานเจ้าเก่าเจ้าเดิม มะขามหวานแม่เพ็ง มะขามหวานจ้าพี่น้อง หวานหวานเสียบแล้วจ้ามะขามหวานเจ้านี่หวาน สาวสอนสิพาพี่น้องรอเข้าไปทางโซนพวกกับเขาเนาะจ้าเนาะ อันนี้ฝรั่ง หมากซิดาจิมจูจ้าซิดาจิมจูมือนี้แม่เพิ่นขายโลละ30 บาทจ้าพี่น้องโลละ30 บาทเท่านั้นพุ่นน่ะสะออนบ่ คนกำลังลังเข้ามา สนุกเอาเงิน ตลาดนี้ก็สิอยู่ติดถนนจ้าพี่น้องเฮาไกลไปไกลมากกะแวะเข้ามาซื้อจับใจซื้อของสินค้าราคาถูกได้นะจ้า อย่าให้พลาด มาตลาดอำเภอมัญจาคีรีอย่าลืมมากินแหนม ไอ้เจ้านี่เด้อจ้าพี่น้องแซ่บอยู่เด้แล้วก็สิมีแหนมมีปอเปียพร้อมแต่ว่าเอื้อยเราเฮ็ดแซ่บแซ่บ ยำก็มี มาแล้วไหมคะคนสวยมื้อนี้ได้หยังมาแน่มื้อนี้
มีบัวหิมะค่ะ ช่วยต้านมะเร็งเบาหวานความดันนะคะ
แม่ค้าเพิ่นได้แม่ค้าคนสวยเพิ่นได้บัวหิมะมาพร้อมแล้วจ้าพี่น้องบัวหิมะเนาะ
กินแล้วผิวดีพ่อ
หวานหวานกรอบๆนี่ปอกออกแล้วคือเป็นแต่แซ่บแท้
จ้า
เป็นขนุนก็มีบักมี่ก็มีหรือว่าส้ม
ส้มของเราหวานนะคะ แล้วก็ส้
อันนี้ส้มโลละ30 บาท
มเราจะเน้นรสชาติอร่อย
ส้มโลละ30 บาทรสชาตินี่หวานแม่นบ่
หวาน
มื้อนี้ขายดีๆได้ล่ะขายดีๆเด้อมื้อนี้
แล้วอันนี้
จ้า อ๋อ
เราจะเน้นมุมสุขภาพอะโวคาโดของเราก็มีนะคะ
<laughs> อันนี้หมากอะโวคาโด
ใช่
หมากอะโวคาโดปลาแก้วมังกรมีหมดป๊าด
เมื่อนี้ได้ลูกยักษ์แห้ง
คือหมากใหญ่แท้มื้อนี้ <laughs> ผู้ใดผ่านไปผ่านมามาอุดหนุนแล้วได้นะจ้าพี่น้องแม่ค้าแล้วใจดีเด้อทั้งสวยทั้งผู้งามจ้าคุณลูกค้าเอิ้นแล้วไปใส่ถุง <laughs> ขายดีๆเด้อวันนี้นะ แผงนี่หมากระมุดหมากระมุด ผู้ FC อ้ายเล่าเต็มร้านเลยหมากละมุดโลละจักบาทอ้ายมื้อนี้ มี40 50 60จ้าพี่น้องแล้วต้นไว้เนาะขายดีคือเก่าเนาะ หมากละมุดอ้ายเจ้านี่สดเด้อจ้าพี่น้องอ้ายแล้วสิชอบขายหมากละมุดเด้อแต่ว่ารับประกันเลยว่าสดแซ่บจ้าหวานกรอบเจ้านี่เพิ่นสิชอบเอามาแบบใหม่ๆสดๆไหมจ้าพี่น้องมาพบมาเจอเพิ่นได้กับนัด11เด้อจ้าของทุกเดือนเลย ทอดลงไปร้านนี้ <laughs> มื้อนี้ทอดทันบ่เอ้ย
ค่ะทันค่ะ
เอ้ยแล้วสิขายขนมดอกบัวเด้อจ้าพี่น้องกรอบนอกนุ่มในเด้อกรอบนอกนุ่มในแล้วสิขายตั้งแต่20 บาทขึ้นไปจ้าบ่แม่นมีแต่ขนมดอกบัวขนมไข่เต่าก็มี กล้วยทอดก็มีมื้อนี้ก็มีผู้ซอยแท้ <laughs> ย่านขายบ่ทันบ่ ขายดีๆเด้อเด้อ ส่วนร้านนี้เพิ่นจะขายหมูทอดจ้าพี่น้องเจ้านี่เพิ่นจะไปกับของทีมงานป๋าฉลองชัยกับเสี่ยมืดมิวสิกผู้ใจดีนะจ้าแต่ว่าก็แซ่บคือกันนะจ้าพี่น้องหมูเอ้ยแล้วสิขายหมูปิ้งหรือว่าหมูทอดอะไม้ละ10 บาทเป็นปลาทอดก็มีหรือว่าเป็นข้าวเหนียวก็มีจ้าพี่น้องอันผู้ใดย่างมีเมื่อยคิดอยากกินข้าวก็แวะร้านนี้ได้จ้าขายตั้งแต่ไม้ละ10 บาทขึ้นไป ทอดทันบ่มื้อนี้กุนช่ายอ่ะ
ทันค่ะทัน
กุนช่ายนี่อีหล่าขายกล่องละจักบาท
กล่องละ30ค่ะ
กล่องละ30 บาทนะจ้าพี่น้องกุนช่าย20 บาทก็มีอันผู้ใดอยากลองแวะมาชิมมาอุดหนุนน้องเพิ่นก็มาได้จ้าพี่น้องกุนช่ายทอดใหม่ๆ หมดแล้วหมดแล้วขายทันบ่มื้อนี้
มื้อนี้ขายบ่ทันปานใด
เหลือกล้วยจับเหลือย่างละหม้อบ่เหลือต้มเส้น
เท่านี้ละจ้า
เหลือกระเพาะปลาจ้าพี่น้อง ขายดีขายดีก็หมู่เจ้านี่หันเป็นพวกย่างเส้นๆเด้อแล้วสิขายพวกต้มเส้นพวกก๋วยจั๊บพวกกระเพาะจ้าขายดีแล้วก็แซ่บ ลูกชิ้นร้านนี้ ร้านนี้หุ่มว่าเศร้าจักเถื่อจ้าหุ่มตั้งแต่เปิดร้านใหม่ๆเลยจนมาเท่าปานนี้ลูกค้ายังบ่ทันได้เศร้าหุ่มอยู่ อุ่นดีแท้ อุ่นดีคัก ปลาหมึกเอ้ยแล้วสิขายไม้ละ10 บาทเท่านั้นจ้าพี่น้องปลาหมึกรสน้ำจิ้มรสเด็ดเนาะแซ่บเจ้านี่ก็แซ่บคือกันจ้าพี่น้องมื้อนี้สาวสอนมารีวิวมีแต่แนวแซ่บๆจ้าพี่น้องบ่ว่าสิเป็นพวกไอ้ปลาหมึกย่างลูกชิ้นย่างก็มีจ้านี่
เกาหลีฮะเราก็สวยกันได้แล้วครับ ของด้านหน้าแบบแรกแต่งกับอุปกรณ์คิด2ล้านเจนุชเรามีผลชาตินี้
คน หลายคือเก่าจ้าขายดีคือเก่าเนาะตลาดนัดเช้าอำเภอของไอทีมงานป๋าฉลองชัยเฮานี่จ้าพี่น้อง
แล้วคุณพี่จะได้ซื้อสินค้าครบๆกับของ
คลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสอนพาเลาะด้วยจ้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เนาะจ้าเนาะคลิปหน้าสิได้มีคลิปใหม่ๆให้เบิ่งเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสอนพาเลาะจ้าพี่น้อง
20 บาทวันนี้ได้ของ
แต่ว่าคลิปนี้สาวสอนพาเลาะไก่ขอโตกันนะจ้าขอบคุณหลายๆสำหรับกำลังใจเนาะ
อร่อยครับคุณพี่20 บาทเท่านั้นเองครับเราไม่ขายแพงนะครับเป็นแบบ ช้อนส้อมนะครับตะหลิวทัพพีไปสักผ้าก็
บรรยากาศยามมื้อเช้าของตลาดนัดเช้าไออำเภอมัญจาคีรีจ้าพี่น้อง ลมทวนทวนอยู่เบิ่ง ทั้งหนาว หมูไอ้แล้วขายหมู โลละ120 บาทจ้าพี่น้องหมูกิโลละ120 บาทเท่านั้น
โอกาสนี้ฟังผมบ้างอย่าละเลยอย่าเสียมือมาลึกๆที่กันครับคุณพี่ครับว่องไวว่องไวกันสักนิดนะครับ สินค้าส่งตรงจากโรงงานขายเจนุชแกก็ขายราคาโรงงานครับอาศัยว่าขายกันจำนวนเยอะๆไม่ว่าจะซื้อผ่านไปขาย จริงนะครับไปขายขนาดจิ๋วหรือว่าจะเป็น